ใช้วิธีการเดินเอาดีกว่าครับผมขี้เกียจขับรถวนไปวนมาครับ แห่ไม้ค้ำโพ บ้านเด่นตะวันเหนือครับผม สวัสดีครับทักทายอีกหนึ่งคลิปครับผม กว่าจะครบทุก ล้อนะครับใช้เวลานิดนึงครับผม โอ้ลมก็แรงแดดก็ร้อน นี่ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  โอ้ เอา ทีมงานจากจอมทองเมื่อวานนี่แหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิด <laughs> แกก็ได้มาต่อที่นี่อีกเช่นเคยครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ ใกล้เสร็จยัง ยังเนาะ จักรพรรดิเนาะ จักรพรรดิครับผมทีมงานจักรพรรดิครับ ก็เมื่อวานก็เจอกันอยู่นู่นนะฮะที่จอมทองครับผม ตู้เบสของแกก็จะเป็นเขาเรียกสูตรอะไรนะอาจารย์ตู้เบสนี่ มันจะเป็นดอกคู่ครับ ดอกคู่ครับ18 เอ้ย28หรือ21วะ แล้วก็จะมีเก็บ front fill ด้านหน้าครับ การวางตู้นะครับก็จะมีแนวนอน2 4แถวแล้วก็แนวตั้ง1แถวนะครับอยู่ตรงกลางครับ โอ้เสียงกลางแกน่าจะ ของใครเนี่ย3ทาง เสียงกลางน่าจะ3ทางครับมีดอก ตรงกลางมีดอกตรงข้างแล้วก็มีแหลมตรงกลาง แจ๋วเลยครับ ตู้เบส1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 11 2 32ดอกครับผมโอ้ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เสียงกลางก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15แล้วก็ แต่แกเอาแหลมไปไว้ข้างบนครับ ที่จอมทองปกติไอ้แหลม4ตัวนะครับแหลม4ตัวต่อกล่องเนี่ยแกจะวางข้างล่างตรงนี้นะครับแต่วันนี้ใช้แค่ PS15 นะครับ ใช้แค่ PS15 นะครับ2ใบ เก็บด้านหน้าครับเก็บด้านหน้าเก็บด้านล่างครับ ไฟแสงสีก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับนะครับ แล้วแต่ใครจะจัดรูปแบบแบบไหนครับ เปลี่ยนแปลงกันตามหน้างานครับ ให้มันสวยงาม อยู่ที่ ไอเดียและดีไซน์ของแต่ละคนครับผม เอาว่าพามาดูพลังก่อน โอ้ทำไมลมตีแรงเนี่ย เป็น RCF Z8000 โอ้ ลมตีแรงมากเลยนะ Microtech MT 4004 TDK ตัวนี้ TDK MA 8004 Cross ก็จะเป็น Marani TPA 20 RTA ครับ มี D4 ครับ มีคอมเพรสเซอร์ของ Alesis นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เอฟเฟกของ Lexicon ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Vortex 3600 VZ 1 แล้วก็มี Tarp DTEC ครับ I 3600 แล้วก็ 8000i แล้วก็ TD 13 ครับ4 channel ตัวนี้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็น สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่ก็น่าจะเป็นอ๋อมันดูไม่ออก อ๋อเป็น นี่เป็นไอผมลืม มุดเข้าไปดูก่อน ลมมันแรง Soundcraft นี่เป็น Soundcraft ครับ Soundcraft ตรงนี้ power จะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยขับเบสขับกลางครับอยู่ฝั่งนู้นหมดนะครับ power ก็จะคละเคล้าผสมกันไปครับผมนะแล้วแต่ หลากหลายแบรนด์ครับ ลมแรงมากเลยอาจารย์ ลมมาแรงจริงครับผมนะฮะ ทีมงานจักรพัฒน์ครับผมจักรพัฒน์ซาวครับฝากไปด้วยอีกหนึ่งทีมงานครับ เจอกันยินนี้นะฮะ เอ้า
ไปมาได้เพราะรถก็กล้าปิดถนนแค่ไหนก็กล้า
อ๋อ อ๋ออ๋อเอา
ไอ้ห้องมันทางใต้มันคือมาอีกเหรอแล้วจะขึ้นปัญหานี่มันมีปัญหานี่นะ
เอาเขาแห่ฝั่งไหนแห่ฝั่งนู้นบอก เขาแห่เลนฝั่งนู้น4 โมง4 โมง
ฮัลโหลที่สอง ครับสำหรับการคณะ กรรมมาเดินตะวันเหนือนะครับ ออกมาได้เลยนะครับอาจจะลากขับไปเล่นตะวันตกคุณนะครับทางหัวโม่เป็นไปแล้วนะครับ สำหรับหมู่มาเดินเหนือครับออกมาได้เลยนะครับ มาช่วยกันลากกลับไปนะครับเอาไปเล่นตะวันตกคุณนะครับกำดูทางจราจรก็จะปิดถนนนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ให้กับคณะกรรมมาเดินตะวันเหนือนะครับ
อ๋อแสดงว่าจะเริ่ม เขาจะแห่แค่
มาช่วยกันลากกลับเลยนะครับ
เลนฝั่งโน้นฝั่งนี้ก็คือจะเปิดให้รถวิ่ง ก็จะไปแห่ฝั่งโน้นครับโอเค
ต้องลากเชือกลากเชือกดูเอาดูเอาดูอย่างโง่น่ะ
นี่ฮะ วิธีการครับวิธีการดูวิธีการนะครับผมนะครับเขาไม่ได้อันนี้เขาจะลากเอานะครับ ใช้เชือกลากเอานะครับ เดี๋ยวจะเคลื่อนรถไปไว้ฝั่งโน้นครับผมนะครับ จะเคลื่อนรถไปไว้ฝั่งโน้นครับผมนะ
มันแล้วก็มัน ยูมันจะเข้า ต้องดึงเอาลากเชือกด้วยก็ได้ อย่างที่เขาปีแล้วอ่ะดึงเชือกด้วยกับน้องมันมาด้วยกัน โอนไปที่แมวอ่ะ อ๋อของมันมาแล้ว การเร็วนี่
จะลากเชือกก็จะนู
ยูน่ะยูน่ะยูน่ะยูขึ้นขับคนนะ
โอ้โห จะยูเอา
ฮะ
จะยูเอา
ยูเอายูเอายูข้างยูเอา
ยูเอาอี
ยูเอายูเอาคนธรรมดา
ไปว่าได้ปีแล้วเขาลากลากนะ
เอาโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ครับทีมงานจักรพรรดิครับก็จะเลื่อนรถนะครับ เลื่อนรถไปฝั่งนู้นเนาะ
เฮ้ยทุกปีแพ็กอัพละ
โอ้โอ้ลม โอ้ ปีนี้คือลมแรงแท้ คืนนี้น่าจะตี 1ตี 2อีกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย น่าจะตี 1ตี 2อีกเช่นเคยครับ กว่าจะจบงานครับ เพราะส่วนมากที่นี่เขาจะแห่ตอนกลางคืนนะ
รับเลยไปที่รับมานี่เลย
ไปดูล้ออื่นกันต่อครับผมคลิปนี้หลับก่อนครับสวัสดีครับ
ตั้งลำได้ไหนถามก่อนครับผม